ครับวันนี้มา พบกับผมป้อมกุลังคันก็จะมาสอนวิธี อ่าเป็นการต่อกว่างแบบ ประยุกต์นะครับสมัยใหม่สมัยนี้นะครับก็แต่ก่อนผมก็เคยต่อกว่างแบบการเจ๊กล้วยและการเจ๊สะเปาะ จักสารตั้งกว่างนะครับก็มาเดียว ตามยุคตามสมัยครับก็เอาเป็นรุ่นใหม่เลยครับก็เป็นกระป๋องขวดน้ำพลาสติกครับขวดประมาณนี้ครับ ครับการเจาะเจาะรอบๆนะครับเอาเหล็กลนไฟครับเจาะรอบๆครับอย่าลืมเจาะตูดนะครับเวลาเจาะตูดแล้วเวลาน้ำเข้าครับฝนตกน้ำเข้าให้น้ำไหลออกตูดครับ เจาะให้มีหูออกตูดเนี่ยสักหูก็ได้ครับนี่ ครับแล้วเจาะด้านบนนะครับเอาไว้ห้อยเหล็กครับ นะครับ เจาะหูนะครับสองสองนะครับ ครับยื่นมาประมาณยาวนี้แล้วผมจะพับพับเหล็กแบบ นะครับแล้วมาหมุน เป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับอุปกรณ์ตั้งกว่างนะครับส่วน การจะตั้งให้กว่างเกาะแบบไหนครับเอากว่าง กว่างปู้เฉพาะกว่างปู้กว่างจี้กับกว่างอย่างก็ได้ครับกว่างแซมกว่างอย่างได้กว่างปู้นะครับใส่ในนี้ ท่านก็เจาะเจาะเพื่อนำกว่างเข้า เจาะด้านบนเล็กน้อยครับนี่ครับ เป็นรูแล้วครับ เป็นรูแล้วเขาก็เอากว่างสอดใส่ตรงหูนี่ครับ แล้วก็อ้อยสอดใส่ตรงหูนี้ได้ครับ สอดใส่แล้วก็บีบมาให้กว่างออกนะครับกันศัตรูกันนกอย่างมากินนะครับส่วนจะให้กว่างมาติดตัดใดผมก็ใจอ้อย ขึ้นที่ไหนมีอ้อยสับปะรดมีอย่างก็ได้ครับใจได้หมดครับผลไม้รสหวานครับนี่ ผมเลยแทงเข้าไปในอ้อยแล้วก็พับขึ้น ส่วนด้านบนผมก็ยังงอ เพื่อเอาไว้แขวนนี่ เวลากวางบินมาติดมันก็จะมากินอ้อยนี่ครับมันสาบกินชีของกวางตัวผู้ครับ เพราะว่ากินตัวผู้มีกินชีที่แห้งกวางตัวแม่กินชีแบบปอแห้งครับถ้าเอากวางตัวแม่ตั้งแบบปอเข้าเต่าตัวผู้นะครับ
ใส่หลายตัวก่อ
ใส่หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวต่อหนึ่งขวดครับอันนี้ผมใส่หลายไปหน่อยพอดีเดี๋ยวเจ้าไปได้กวางตั้งมา <laughs> กวางกี้สะสมกวางกี้ครับเอาไว้ตั้งหลายๆก้อนนี่ครับผมทำอุปกรณ์ต่อกวาง เยอะเลยครับนี่ครับอุปกรณ์ต่อกวางผมครับ นี่ครับอันนี้จะเอาไปลงต่อตี อ่าจะไปตีชัยภูมิแล้วก็ไปตีพิโลกครับไปต่อกวางทำอยู่ประมาณร้อยกว่าอันครับเพื่อไปต่อกวางครับ ยังไม่สนใจก็ ยกทิพยกเสา โดยก้นไม้เลยครับ <laughs> กล่าวสวัสดีครับกล่าวสวัสดีทุกท่านครับผ่านช่องทาง YouTube Channel ป้อมคนหลังคันครับวันนี้ป้อมคนหลังคันมาใจกวางครับพอดีตั้งกวางผมผมได้ทำลงสกกรรมมาใจเลยครับวันนี้ครับเนี่ยครับก้อนกวางผมอยู่ด้านหลังนี่ครับ นะครับก้อนกวางผมอยู่ด้านหลังนะครับ นะครับอาจจะสั่นเล็กน้อยครับไม่กันสั่นอย่างก็หมอมาครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูกวางที่ผมตั้งในวันนี้นะครับก็เป็นกวางดอยหลวง ผมอยู่จังหวัดเชียงรายอำเภอดอยหลวงครับจังหวัดเชียงรายอำเภอดอยหลวงนะครับอยู่บ้านห้วยไหลครับผมก็ วันนี้มาใจกวางเป็น วันแรกครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องมาดู ว่ามีกวางอย่างห้อง นะครับ มาชมกันครับว่าได้กวางอย่างอดโตโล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 กวางกี้กับกวางอีลุ่มครับ นะครับ ได้กวางกี้ครับ กวางกี้ กับแม่อีลุ่มครับเบาครับผมมาเก็บแล้วครับกวาง เก็บเฉพาะตัวใหญ่ครับเดี๋ยวผมก็จะเอาลงเอามันออกก่อน ครับผมก็มาอาใจอันที่สองนะครับอยู่ในป่า นะครับอยู่ในต้นไม้นะครับเอาหมอบต้นไม้นะครับเพราะเป็นแสงแดดครับผมเอาลบแดดเล็กน้อยครับเวลาผมมาขวายมันจะ ได้มีแดดอยู่นะครับผมก็ตั้งตาม เลาะป่าเขาเลาะสวนยางนะครับนี่ก็เป็นกลางทุ่งนะครับ ครับเดี๋ยวมาใจอันที่สองกันครับ ครับอันจะสั้นเล็กน้อยครับเนาะ ครับอันที่สองอยู่ในต้นไม้เรา กวางอย่างครับโอ้กวาง กวางมีเขาครับแต่ว่าเป็นกวางแซมกวางกิ ที่ผมจะเอาพอแต่ตัวแม่ผมบ่บ่เก็บครับปีนี้ตัวแม่ผมมาเก็บครับ นี่ครับสองตัวครับ ครับ ครับที่ด้านบนนั่นตัวครับกวางกี้ครับ ครับ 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 ติดสามตัวครับแมงแม่สองแมงแม่หนึ่งครับกวางกวางกี้สองครับ มาชมอันที่สามที่ผมตั้งนะครับตั้งมานักครับตั้งประมาณห้าหกก้อนครับ นี่ครับอันที่สามก็เป็นกวางกี้ครับนี่ครับกวางกี้ออกก่อนครับกวางใหญ่น่าจะตามมานะครับ นะครับ กี้ออกก่อนครับใหญ่น่าจะตามมาครับ